สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอครูแพรนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้เราก็มาเรียนเรื่องโปรแกรมการนำเสนอนะคะเดี๋ยวเราไปศึกษาเรียนรู้กันเลยค่ะ
ตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ ตัวชี้วัด ว 4.2 ป.2 ข้อ 3 ใช้เทคโนโลยีในการสร้าง จัดหมวดหมู่ ค้นหา จัดเก็บ เรียกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายเกี่ยวกับโปรแกรมนำเสนอได้ 2. ใช้โปรแกรม Microsoft Office PowerPoint ในการนำเสนอได้ 3. เห็นประโยชน์ของโปรแกรมนำเสนอ การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ที่นักเรียนเคยปฏิบัติ อาจทำได้หลายวิธีนะคะ อย่างเช่น การวาดภาพ การบอกเล่า การเขียน การใช้คอมพิวเตอร์ แต่สำหรับคอมพิวเตอร์นั้น มีโปรแกรมนำเสนอหลายโปรแกรม แต่ที่นิยมอย่างแพร่หลายก็คือ โปรแกรม Microsoft Office PowerPoint ค่ะ โปรแกรม Microsoft Office PowerPoint สามารถนำเสนอผลงานได้หลายรูปแบบ เช่น มีความน่าสนใจในการนำเสนองาน สามารถสร้างแผนภูมิแท่งและวงกลมได้ สามารถใส่ภาพและเสียง สามารถแทรกวิดีโอได้ ซึ่งโปรแกรมนี้เป็นที่นิยมในการนำเสนอผลงานให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการเข้าโปรแกรม Microsoft Office PowerPoint ก็จะมีอยู่ 2 วิธีหลักๆ เลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค้นหาสัญลักษณ์ตัว P สีส้มนะคะ หรือข้อความ Microsoft PowerPoint ขั้นตอนที่ 2 ดับเบิลคลิกเพื่อทำการเปิดโปรแกรมได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการเปิดโปรแกรมเข้ามาแล้ว ก็จะได้หน้าต่างของโปรแกรม Microsoft Office PowerPoint ดังภาพนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ไม่ใช่โปรแกรมนำเสนอค่ะ อย่างเช่น โปรแกรม Facebook โปรแกรม Microsoft Office Word หรือโปรแกรม Line แล้วถ้าเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นโปรแกรมนำเสนอ นักเรียนตอบกันได้ไหมคะ ว่าคือโปรแกรมอะไร นั่นก็คือ โปรแกรม Microsoft Office PowerPoint ค่ะ
คลิปวิดีโอก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ นักเรียนรู้หรือเปล่าคะว่าโปรแกรม PowerPoint นะคะ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในด้านการนำเสนอผลงานนะคะ ที่เรียกว่า Presentation นะคะ สามารถนำไปใช้นำเสนองานนะคะ ในด้านการศึกษาและงานการบรรยายได้นะคะ วันนี้ครูเพลก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้ก็คือให้นักเรียนวาด รูปภาพนะคะ โปรแกรม PowerPoint นะคะ พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ และถ่ายรูปมาให้ครูแพรดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ